สวัสดีจ้า วันนี้แม่แสบพาทำขนมไทยในต่างแดน ขนมหม้อแกงกันเลยจ้า และนี่ก็เป็นถั่วที่แสบแช่ค้างคืนไว้แล้วจำนวน สองร้อยห้าสิบ กรัม ตามด้วยกะทิสองกระป๋อง และน้ำตาลทราย สี่ร้อย กรัม ตามด้วยใส่เกลือเล็กน้อยนะจ๊ะ ใส่มากเดี๋ยวจะเค็ม ไข่ไก่จำนวน สิบ ฟอง ขั้นตอนแรกแสบก็จะนำถั่วที่แช่น้ำเรียบร้อยแล้วมาตั้งไฟเพื่อทำการต้มจ้า หลังจากที่ต้มถั่วได้ที่แล้วก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เพราะว่าสูตรนี้แสบจะไม่ปั่นนะจ๊ะ ขั้นตอนต่อไปเตรียมภาชนะ แสบจะใช้เป็นหม้อ เทไข่ไก่ใส่ลงไปเลยจ้าจำนวน สิบ ฟอง หลังจากนั้นตามด้วยน้ำตาล สี่ร้อย กรัมนะจ๊ะ สูตรนี้ทำง่ายมากเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ เกลือเล็กน้อยใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นก็ทำการคนๆๆๆนะจ๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน คนให้น้ำตาลละลายเลยจ้า หลังจากนั้นเรานำถั่วที่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปเลยจ้า ก็จะได้ประมาณนี้ แสบจะต้มถั่วให้เละเลยนะจ๊ะ ก่อนที่จะนำมาใส่ เพราะว่าสูตรนี้แสบจะไม่ปั่นนะจ๊ะ ถ้าใครสะดวกที่จะปั่นก็ได้เลยจ้า คนๆส่วนผสมไปนะจ๊ะ ขั้นตอนนี้ก็ใส่กะทิลงไปเลยจ้า แสบใช้กะทิกระป๋องจำนวนสองกระป๋องจ้า สูตรนี้ทำง่ายอร่อยลงตัว หวานมันกำลังดีเลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นคนส่วนผสมเข้ากันแล้วก็เตรียมถาดมาเลยจ้า สำหรับสูตรนี้ แสบจะได้หนึ่งถาดพอดีเป๊ะเลยนะจ๊ะ หลังจากที่เราเทขนมเสร็จแล้วนะจ๊ะ ขั้นตอนต่อไปก็เตรียมใส่ตู้อบได้เลยจ้า สำหรับตู้อบที่แสบใช้จะมีอุณหภูมิความร้อนเป็นเบอร์หนึ่งถึงเบอร์เจ็ดนะจ๊ะ แสบจะใช้เบอร์ห้าจ้า รวมเวลาเฉลี่ยที่แสบใช้ประมาณหนึ่งชั่วโมง แต่ข้อสำคัญแสบจะเปิดดูเรื่อยๆนะจ๊ะว่าสีสันของขนมที่เราทำได้หรือยัง และนี่นะคะก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้ว หน้าตาขนมที่เราต้องการก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ตามนี้เลยจ้า ขนมหม้อแกงสไตล์แม่แสบนะจ๊ะ สำหรับสูตรนี้แสบจะไม่ใส่หอมเจียวนะจ๊ะ เพราะว่าขนมหม้อแกงที่ร้านส่วนมากจะเสิร์ฟคู่กับ ไอศครีม บางทีลูกค้าไม่ชอบแสบก็เลยตัดปัญหาไปเลยจ้า ไม่ใส่ แต่คุณภาพและความอร่อยก็ยังลงตัวอยู่นะจ๊ะ หลังจากที่ขนมเย็นแล้ว ตอนนี้แสบก็จะมาตัดเป็นชิ้นๆนะจ๊ะ เพื่อเวลาที่เสิร์ฟให้ลูกค้าจะได้สะดวก ตามนี้เลยจ้า หลังจากที่ตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวแสบจะให้ดูนะจ๊ะว่าชิ้นขนมและด้านในเป็นแบบไหนความหนาประมาณนี้ชิ้นประมาณนี้นะจ๊ะที่แสบทำเสิร์ฟให้ลูกค้า สำหรับเมนูในวันนี้ขนมหม้อแกงถั่วของแสบอยากให้เพื่อนๆลองทำตามนะจ๊ะเพราะว่าวิธีการทำไม่ยุ่งยากเลยหลังจากที่ทำเสร็จแล้วตอนนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะขนมหม้อแกงแสบลองตัดให้ดูแล้วขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวแสบจะลองมาชิมให้ดูนะจ๊ะว่าขนมของแสบจะอร่อยขนาดไหนชิ้นใหญ่ๆคำโตๆเลยจ้าความหนาก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ อือหือ อร่อยมากเลยทุกคนรสชาติกำลังดีนะจ๊ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้แม่แสบด้วยนะจ๊ะและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ